โอเค Cat Min ชีวิตเหมือนว่าง วันนี้มาเร็ว มาแบบเกมเร็ว ไปเลย Backpack Hero Backpack Hero Story Mode เอาละเริ่มจากเก็บกระเป๋า โอเคได้กระเป๋ามาละ แม่หนูสาว แม่หนูสาวกับกระเป๋าของเธอ แล้วก็กด minimap เดิน เปิดกล่อง ได้อาวุธ ลากอาวุธ โอเค โอเค ไปต่อ เอาแล้วเจอ monster monster จะป้องกัน เพราะงั้นเราก็จะโจมตี แล้ว นี่คืออะไร ตี ตี อ๋อ กัน โอเค มันเป็นเกมแนว Turn Based ที่ ที่ก็ใช้สมอง <laughs> ปกติแนว Turn Based มันก็ใช้สมองหมดแหละ อัปเกรดกระเป๋า โอเค Let's go now อุ๊ย อู้เดี๋ยวนะทำไมมันตก damage สามวะ ถ้าโจมตีศัตรูทุกตัวจะ damage ทวีคูณ ลูกดอก ลูกดอก ใช้สี่ช่อง ไม่พอ สี่ช่องไม่พอ ขอเป็น นี่ละกัน อ่า แอดศูนย์ แอดหนึ่ง นี่คืออะไร เหมือนดาบ damage สอง แต่ถ้าใช้ damage เจ็ด เอาดาบออกแล้วก็ใส่ อ๋อเอาไม่ได้ โอ้ อ่ะ นี่ก็ได้ ไป ไปกันต่อ แต่เมื่อกี้เห็นทวนแล้วอยากใช้เลยนะเนี่ย มันคือทวนใช่ไหม ทวนหรือหอก มันมีสองอย่าง ทวน มันจะโค้งโค้ง <laughs> ส่วนหอกเนี่ย มันจะแหลมแหลม <laughs> โอ้ย มันตีไม่หยุดเลยเวน วอนดาบีน ชูริเคน อ้าว หายไปเลยเหรอ โอ้ย รุนแรง นี่ เข้ามา นี่ไง ใช้ก่อนเลย แล้วก็ดี เข้ามา Up two three อืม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 เออเออก็มาดิครับก็มาดิครับเอาแล้วกระเป๋าเริ่มอ้วนละ <laughs> อันนี้ให้อะไรอ่ะมันคืออีหยังวะเอออุ๊ยอาหารแต่กินแล้วอืดโอ้ยมัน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 จะดีนะ มันจะดีนะรองเท้าเอามีดอะโอ้ยเอามีดอะชุดเกราะถ้าใส่เฉยๆมันจะบวกสองไม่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 โอเคเท่าไหร่นะเกราะก็ดีแหละโอเคไปกันต่อเปิดหีบอู้อุ้ยมันบอกลัคกี้คุณโชคดีงั้นก็ขอเลยลาก่อนดาบไม้เฮ้ยนี่กุญแจกุญแจสมอนหินทำไงดีอ่ะอันนี้บวก action เอาไม่เอาไม่เอา action เอ้ยนี่ดีกว่าเอาชุดดีกว่าเอาสมอนขีมานี่ด้วยลากก่อยโอ้โหอยู่ดีไม่ว่าดีหาตีนให้ตัวเอง <laughs> ดาบ Excalibur ไม่ไงอืมเจ็บปวดปวดร้าวเฮ้ยโดนอะไรนี่คืออะไรทำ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 อะไรอ้าวหายไปเลยเขาเรียกว่าเกินขนาด <laughs> ไม่ไงรู้เรื่องหาหมีอันนี้ถ้าใช้มันจะอันนี้แหวนบวกเลือดนี่ดีกว่านี่ทำไมดาบมันแดงที่เคยจะย้าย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 ไม่ได้ <laughs> ย้ายไม่ได้โอเคประมาณนี้กันอ๋อมันใช้ได้สามครั้งตัวนี้ก็จะได้บล็อกสองอืมอืมอืมไม่เอา <laughs> ไม่เอาไปไปกันต่อ เจอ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  ไม่ไม่ ไม่ไง ตีมาตีมาเลยเออ ไม่ไงไม่ ไม่ไง มัน เข้ามาวะเข้ามาวะทำไม <laughs> วู้ นี่ ไหนดูสิ นี่ลองไส้ อุ้ย สมองคี ไม่รู้เหมือนกันว่าเอามาบ่อย อันนี้ดีกว่าเข็มพิษ อันเดนโน ฉันต้องการ เวพอน โอ้โหกระบอง <laughs> กูจะไปยัดไปไหน ขายหมด อันนี้เกาะบุกดึงเลยนะ อันนี้ก็ได้ เราเสียเกาะไปหนึ่ง แต่ยังทนไหว ตัดตาดาดัดตัดตาตาดาดัด อ้าว โอ้ยใครมาทำเงินโตะเอาไว้นะ อย่างนี้ก็เสะโจนะสิ ตี ตี อุ๊ย เดี๋ยวทำไม damage ลด แดกน้ำ ตี อ่า นี่แหละ <laughs> ดื่มหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วก็ต้องทิ้งขยะ นี่ไง นี่ไง damage ลบสี่ ลบสาม ชูริเคนพิษ อันนี้คืออะไรอ่ะ เพิ่มอ่ะ หมดแล้วอ่ะ ช่องมันหมดแล้วอ่ะ sorry โอ้โห โอ้ ว้าว รองเท้ากับชูริเคน อันนี้บวกสิบ damage สิบเลยนะ หมดนี้แหละ นี่แหละ ลุยกันต่อ ไอ้นี่ตัวอันตรายแน่ๆ ฉันต้องจัดการมันก่อน ฉันควรจะป้องกันหรือฉันควรจะตีมันดี คิดยาก มา ฉันจะรับ damage เอาไว้เอง ฉันจะรับ damage เอาไว้เอง นี่ไง นี่ ตีไปเลย นี่ไง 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 มันก็จะซกลึกหน่อย แม้จะเจ็บปวด แต่ฉันก็ยังคงสู้ต่อไป โอ้ อันนี้ damage สามสิบ damage ต่อไป ต่อไป ไม่รู้จะทิ้งอะไรเลยอ่ะ เอา max เอช พี แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เราฟื้นเลือดไม่ได้อ่ะ แต่ถ้าเราลงไปข้างล่างเราอาจจะฟื้นเลือดได้ อาหาร นี่มันชุดเกราะ ไม่ใช่ มันอะไรวะ ล็อกเก็ต ช็อกเก็ต วัตเตอร์ มันคืออะไรอ่ะ ชาวโลนน่าจะมีประโยชน์นะ ฉันขอเลือกโล่แล้วกัน ขอบใจ เอาละ อยากจะฟื้นเลือดสักหน่อย ขอเกราะหนึ่ง ดาบหนึ่ง และเกราะอีกหนึ่ง โอ้ย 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 เกราะหนึ่ง นี่ อ้าว เพื่อนไม่อยู่ เพื่อนไม่อยู่ก็ตายซะ เราเอาอะไรมันได้เลยอ่ะ มันของมันเต็ม <laughs> ของมันเต็ม อันนี้บวก energy เลยนะ ไม่ออก ข้าวปลาบริกิน หิว หิวแค่ห้า ไปละ อีวงอีเวนต์ไม่สนละ เลสโก โอเค ตอนนี้ก็ชั้นสุดท้ายแล้วนะทุกคนนะนะ เราถึงเป้าหมายของเราแล้ว นั่นมัน นั่นมัน เฮ้ย เอาเอาเอา นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง <laughs> ตีเลยอืม มับเข้าให้ เสริม damage นี่ เจอ explosion ต่อมานี่ ฮ่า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  ฮ่า ชีต ฉัน มาเพื่อชีต โอเคตอนนี้ก็จบแล้วนะครับเอาล่ะอ้าวอะไรวะ อะไรแน่นอน เมื่อกี้ตอบอะไรไป อ่ะ อ่า เอส อ่า เฮ้ย มันมีโหมดอย่างนี้ด้วยเหรอ <laughs> ซื้อมาก็ไม่เคยเล่นเกมไม่เคยเล่นโหมดอื่นเลยอะนะ เฮ้ย เฮ้ยมันมีสร้างบ้านด้วยเหรอ ว้าว โอ้ มีแบบ สร้างบ้านด้วย ว้าว แล้วไงต่อ โอ้ เราทำอะไรได้อะ สร้างบ้านได้ไหม อ๋อ เสร็จแล้วก็คุย คุยเสร็จแล้วก็สร้างโอ้สร้างบ้าน ไปด้านหน้าได้ไหมไม่ได้ อ่างั้นริมทะเลแล้วกันนะ วิวกำลังสวยเลย โอเค สร้างเสร็จแล้ว โอเคสร้างเสร็จแล้วอ๋อ ไปเก็บ เอาเฮียนี่ไปด้วยอันตรายอันตราย โอเค อ๋อประมาณนี้โอเคถ้างั้นก็ พอละวันนี้หมดแล้วเกม อะไรนะ Backpack Hero <laughs> โอเค ก็ตอนแรกก็นึกว่าเอยเกมมันแค่ turn-based จัดกระเป๋าสู้ของแต่ ไม่มันมีมากกว่าที่คิดไว้บ่ ถ้างั้นก็วันนี้ถ้าใครสนใจอยากจะเอา เกม ไปลองเล่น เออรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำแบบนี้วะก็ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ไปกดซื้อมาเล่น ลองเล่นดู ถ้าถูกใจก็ดีไป ถ้าไม่ถูกใจก็ถือว่าประดับคลัง stream นะนะถ้างั้นก็ bye bye เจอกันเกมต่อไป บาย